สวัสดีค่ะ พบกับอาจิและช่องอาจิ New Car Family ค่ะ วันนี้อาจิพาทุกท่านค่ะ มาอยู่กันที่โชว์รูม Leapmotor NKC สาขาจอมทองค่ะ จะพาท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ไปทำการทดลองขับค่ะ กับตัว Leapmotor C10 ค่ะ คันนี้เลยราคาของเขาค่ะอยู่ที่ 198,000 บาทค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบความปลอดภัยกล้อง ADAS มีมาให้ค่ะ หลังคา panoramic roof พร้อมม่านกันแดดมีมาให้ค่ะ ตัวกล้อง 360 องศามีมาให้ ระบบไฟหน้าค่ะ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED เป็นระบบไฟหน้าที่มีระบบ Follow Me Home ให้ค่ะ ก็จะมีทางฝั่งด้านหน้าด้วย มีไฟ Daytime Running Light แบบ LED ไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ แบบ LED ให้ใช้งานค่ะ ระบบเซ็นเซอร์ความปลอดภัยช่วยถอยจอดด้านหลังก็มีมาให้ค่ะว่าเผื่อเวลาที่เราจะต้องเจอน้องแมว น้องหมากระถางต้นไม้ หรือว่ามีรถตัดผ่านก็จะมีระบบเซ็นเซอร์แจ้งเตือนด้านหลังให้ด้วยค่ะ การขับขี่ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปทำการทดลองขับกันด้วย เพราะว่าในตัวรถ EV ค่ะหรือว่ารถ พลังงานไฟฟ้า 100%คันนี้ค่ะ สไตล์ยุโรปเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะไปดูอัตราเร่งแล้วก็ช่วงล่างกันด้วย มาที่ล้อด้านข้างค่ะ ตัวยางค่ะ จะเป็นตัวยางดันลอปทั้ง 4 เส้นจากโรงงานเลย ตัวสเปคยางของตัวยางค่ะ ตัวนี้ที่เขาให้มาจะเป็น 245/45 R20 เป็นล้ออลลอย สีเทาขุ่นขนาด 20 นิ้วค่ะ ก็จะมีตัวมิติด้านข้าง มีการบอกการตกแต่งตัวแก้มข้าง ฟอนต์ Leapmotor มาให้ค่ะ กล้อง 360 องศา ระบบเตือนมุมอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนมีมาให้ และก็ที่สำคัญเลย ตัวจิไม่มีรีโมทใดๆทั้งสิ้นค่ะ สามารถใช้งานผ่านแอปพลิเคชันได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสั่งสตาร์ทรถค่ะ ล็อกรถ เปิดล็อกรถ และที่สำคัญเลยเขาบอกว่าสามารถตั้งรหัสในตัวรถ เพื่อที่จะทำการให้กับไม่ว่าจะเป็นทางเพื่อน หรือคุณพ่อคุณแม่ ถ้ารถจอดที่บ้าน แล้วเราต้องการใช้รถอาจจะมีแอปพลิเคชันอยู่ที่ทำงาน สามารถให้รถคันนี้ค่ะ สั่งงานได้โดยการที่ให้คุณพ่อคุณแม่ขับรถให้ถึงที่ทำงานได้เลย โดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจใดๆทั้งสิ้น ก็มีเทคโนโลยีนี้เข้ามาให้ใช้งานด้วย และที่สำคัญตัวการ์ดค่ะ ก็สามารถใช้งานกับแทนตัวกุญแจได้อีกด้วย ก็ถือว่าดีกับเทคโนโลยีนี้ด้วยนะ ทางฝั่งด้านนี้ค่ะ ก็จะมีตัวเปิดจับมีร่องให้ และก็สัญลักษณ์ของกุญแจค่ะตัวนี้ เปิดปิดล็อกรถได้เลย คีย์การ์ดอยู่ด้านในและเดี๋ยวเอาให้ดูด้วยไปทำการทดลองขับกันค่ะ ก่อนที่จะไป นี่การ์ดหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ สามารถล็อกรถปลดล็อกรถ แล้วก็วางตรงตำแหน่งกระจกมองข้างได้ด้วยค่ะ เมื่อกี้นี้ระบบตัวเบาะมี Memory Seat ให้ด้วยไปดูด้านในกัน